สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 17 กันยายน 2567 นะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารนะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ วันนี้มาช้านะขออภัยด้วยนะครับ ติดงานติดธุระนะครับ ประมาณนี้ เดือนนี้ยิ่งจะไปใหญ่เลยเดือนเป็นเดือนเกษียณอายุ มีงานเยอะเลยนี่ครับ ต่อไปนะครับสู้ๆเนาะ ครับมาดูกันเลยนะครับ 789 นะครับ เน้นที่ 789 นะ 70 71 72 73 74 นะครับ 80 81 82 83 84 นะครับ เน้นที่ 7 นะ เน้นที่ 7 นะครับ แบบนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับ 7 ก็ตรงนี้ 70 7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 เน้นที่ 7 ก็ตรงนี้นะครับ ส่วน 8 กับ 9 ใครชอบก็จัดไปนะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับครับ นี่คือชุดวินนะครับตามนี้นะครับ รูดวิ่งเอาที่ 7 เป็นหลักนะ ติด 7 ไว้นะครับ นี่ KE นะครับตามนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไวไหม <laughs> เวลารีบนี่ไวมาก <laughs> อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอานะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่นี่ KE บ่ายนะ วันนี้เช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮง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 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่า สั้นๆนะครับ วันนี้นะเดือนนะครับเอาเฉพาะเลขกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราบ่ายมีเวลาเราค่อยคุยกันนานๆกว่านี้หน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ โชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ